I miss our hit on her. I miss our hit on her. Miss our hit on her. Yeah, I miss.
โอเค ผมจะมาแจกสคริปต์แบบ KingLegacy นะ ไป ไม่รู้ว่า ช่องผมจะโหดคนเดียวหรือเปล่า UI แปลกๆ <laughs> หรือเปล่านะ ใครจะไปรู้ล่ะ โอเค ตัวรันก็ขึ้นแล้ว อาเซอุสเพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ไม่รู้จะรันขึ้นหรือเปล่านะฮะ UI ใหญ่มากนะครับผม ผมต้องปรับ BPI ประมาณเท่าไหร่ 700 หรือเปล่า พอดีละปุ่มเดิน ผมกดไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวนี้ก็มีคนค่าหัวตึงๆอยู่แล้วเนี่ย โอ้โหค่าหัวหายเออ เอามาทำไมอะ ค่าหัวหายเออจะตามกากเกินไปหรือเปล่า เอ๊ะ พระเจ้าหรือนั่น ใช่อย่างที่ข้าคิดไหม เขาคือพระเจ้า ไม่ใช่ มึงอะพระเจ้า <laughs> โอเค ได้หรือเปล่าวะ ผมเสียไม่ได้วะ กดดันไป ปึ๊บ ปึ๊บ เสียไม่ได้จังเลย ถ้าได้นี่เด้งเลยนะฮะ โอเค ก็ UI แปลกๆนะครับ ก็บอกแล้วช่องผมมาชอบ <laughs> แปลกๆนะครับผมนะ ก็สามารถปิดได้นะครับ ก็จะมีอะไรบ้างเนี่ย มี teleport หรืออะไรอะ มีจุงเจ้าอะไรเกิดหรือเปล่า ไม่น่ามี ปึ๊บ คืออะไรอะ เห็นเขาบอกว่ามันเป็นสคริปต์ลงดันนะ ปึ๊บ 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 โอ้ย โอ้ย เสกผลได้ด้วย มันตีบอสหรอ หรืออะไรไม่รู้ แต่ที่รู้มันเอาหนมาแต่ไหน โอเค เราตายก่อนเลยกัน โอเค ก็สามารถขยับ UI ได้นะ ปิด UI นี้ ออกปิดได้อยู่นี่ว่านี่ไง ปิดได้นะฮะ เรามาดูฟังก์ชันอันนี้กันเลย คืออะไร คืออะไรอ่ะ ผมย้ำนะในคอมแม่งเล่นได้แน่นอนนะ auto skill นะ มันจะใช่หรือเปล่า มี เจ้าทะเลหรือเปล่า มี skill X นะครับ ปุ๊บ นะ อะไรไม่รู้นะครับ อ๋อ มีเลือกตีเจ้าเหรอ open อะไรไม่รู้นะทุกคน เยอะแยะ อะไรวะเนี่ยเล่นไม่เป็นเหมือนกันนะฮะโอเคปิดไว้นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่ผมยิงแม่งโง่มีการตีบอสด้วยเหรอ บอสฟิลิกเชล นี่นะครับก็กด ใส่ดาบ นี่กดไปแล้วแล้วยังไงต่อถือดาบ ล็อกโพสเฉยเหรอ เอาล็อกโพสมาทำไมอะ ล็อกโพสไอที่ล็อกโพสเนี่ยผมไปกดไอเนี่ยเหรอล็อกโพส ไอเขียวนี่ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรมัน AA อะไรสักอย่าง ดาบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ skill มันมี skill อะไรบ้างมี skill A X กับ Z นะครับ Z โอเคแล้วก็กดปึ๊บไปเลย อ่ะโอเค ใช่หรือเปล่าวะเฮ้ยกูเมาด้วย แม่ ผลปีศาจเอา เข้าไป มีเมาส์ด้วยเอา โอเคอันนี้เป็นหมัดมันเดอร์ แล้วอาวุธแม่งอันไหนกันแน่วะ ล็อกซิล กดเปิดใหม่นะฮะผมก็ยังงงๆเหมือนกัน อาวุธแม่งหายไปไหนวะ คิวไม่ได้นะ ต้องเป็นดาบเหรอ ตาย อันไหนคือดาบทุกคนผมหาดาบไม่เจอ ชัมเปอร์คาตานะ ใช่ปะนี่ไม่ใช่อันนี้ล็อกโพส อันนี้คือหมัด อันนี้คือผล ยังไม่มีดาบนะครับถ้าจะตีมันดีๆก็ต้องใช้ผลนะอ่ะ อันนี้ก็มี auto skill นะครับก็ปิดไว้นะครับก็ตายนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตีบอสอะไรแบบนี้พวกบอสที่มันเกิดตามแต่ไม่มีล็อกดาบนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะว่าทำไมถึงไม่มีดาบ โอเคก็จะเป็นบอสอยู่ที่เกาะตรงนี้ รีวิวไปซะนานเลย มันไม่มีดาบนะฮะทุกคนผมหาแล้ว มันไม่มีดาบนะต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นลงดันหรือเปล่า ก็ใครที่เข้าใจนะครับก็เอาไปเล่นดูนะฮะแม่ง UI บางจอมากนะฮะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายครับ เฮ้ยไอ้ตาเทาหัวงู ตาเทาหัวงู ขอแอคหน่อยขอแอคหน่อยแอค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 ด้วยกันเลยอะ โอเคแอคหน่อยละกัน แอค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  ไปบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนจบคลิป <laughs>